มาอัปเดตเรื่องราวของ อแมนด้า ออบดัม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ กันหน่อยนะคะ ที่ล่าสุดเธอกักตัวใกล้จะครบ สิบสี่ วันแล้วนะคะ ก็เลยได้ออกมาเปิดใจกับทางทีมข่าว Mono twenty-nine ของเราถึงทิศทางการทำงานในวงการบันเทิงด้วยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่า อแมนด้า ออบดัม ตัวแทนสาวไทยที่ไปประชันโฉมบนเวที Miss Universe สองพันยี่สิบ นะคะ จะไปไม่ถึงมง แต่เรียกว่าได้ใจแฟนๆ นางงามทั่วโลกเลยละค่ะ ทำให้กลายเป็นผู้หญิงที่ฮอตที่สุดณเวลานี้เลยนะคะ แฟนๆ ก็รออย่างใจจดใจจ่อเลยว่าหลังจากที่กักตัวครบ สิบสี่ วัน เธอจะมีเซอร์ไพรส์งานในวงการบันเทิงอะไรให้ได้ติดตามกันหรือเปล่านะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาเพียงแค่ สี่ วันเท่านั้นก็จะกักตัวครบตามมาตรการป้องกันโควิดแล้วละค่ะโดยคุณอแมนด้านะคะก็ยอมรับบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามีงานอะไรที่ติดต่อเข้ามาบ้าง เพราะว่าเป็นหน้าที่ของผู้จัดการที่ดูแลเรื่องนี้ แถมตัวเองก็ยังกักตัวอยู่นะคะ ก็เลยไม่มีโอกาสพูดคุยกับผู้ใหญ่ ตนจึงยังไม่รู้ว่ามีประตูบานไหนเปิดรับบ้าง แต่ก็อยากให้แฟนๆรอลุ้นนะคะ ว่าตนจะมีโอกาสทำงานในวงการบันเทิงในจุดไหนบ้าง ไปฟังเสียงอแมนด้ากันค่ะ
พอเรามากักตัวเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเออ <laughs> ทำไมเงียบจังเลย <laughs> เราก็แบบอุ้ยเงียบมากเลยแบบไม่คุ้นเลยไม่แบบไม่ชินเลย แต่ว่ามันก็ดีค่ะด้าก็ได้ทำคอนเทนต์ YouTube ค่ะ เราใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เนาะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าไม่เหงาเลย รู้สึกว่าดีด้วยซ้ำที่เรามีเวลานี้ให้กับตัวเองก่อนที่เราจะไปมุ่งหน้าทำงานต่อค่ะ เอาตรงๆก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะมีประตูบานไหนเปิดขึ้นบ้างเนาะ เพราะว่าก็ยังกักตัวอยู่ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับผู้ใหญ่ ก็เดี๋ยวต้อง ยังไงก็ต้องรอดูก่อนค่ะว่าออกไปแล้วเนี่ยมันจะมีประตูบานไหนเปิดขึ้นให้ได้บ้าง ถ้าเป็นไปได้ แล้วมีงานที่เกี่ยวกับนางแบบหรือพรีเซนเตอร์เข้ามาเนี่ยด้าก็แบบโอ้แบบดีใจมาก เพราะว่าเราเคยทำตรงนั้นเรารู้ว่าเราชอบ แล้วก็ถ้ามีงานละครเข้ามาเราก็พร้อมที่จะแสดงเหมือนกัน ถ้ามีช่องไหนติดต่อมาก็คือติดต่อมาได้เลยนะคะ พร้อมค่ะ
อ่าก็ตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าเธอพร้อมรับงานแล้วนะคะ แฟนๆก็ต้องรอติดตามผลงานใหม่ๆในวงการบันเทิงของ อแมนด้า ออบดัม กันได้เลยค่ะ